ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมมา รีวิวสายกีตาร์ ของ Elixir นะครับ อันนี้เป็นสายเบอร์ 10 นะครับ สายกีตาร์อะคูสติกกีตาร์โปร่งนะครับของกีต้าร์โปร่งนะ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ข้างในกันนะครับ แกะฟอยล์ออก สาย1ครับเป็นเบอร์ 10ครับ สายพวกนี้เป็นสายเคลือบป้องกันสนิมด้วยนะครับ Anti Rust Paint นะครับ Steel นะครับ1 10นะครับ2 14นะครับ3 23ครับ4 30นะครับ5 39แล้วก็47ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาสายเก่าออกก่อนครับ เรียบร้อยครับถอดได้ทั้ง6สายแล้วเรียบร้อยครับ หลักการก็คือ การถอดสายนะครับให้ผ่อนสายทั้งหมดนะครับ ที่ลูกบิดก่อนนะครับผ่อนให้เบาๆก่อนแล้วก็ค่อยปลดสายทีละเส้นนะครับเริ่มจากสายที่1ก่อนไปจนถึงสายที่6นะครับ แต่ตอนใส่เนี่ยจะต้องใส่จากสายที่6นะครับ6 5 4 3 2 1นะครับ ตามลำดับนะครับใส่จากเส้นที่6ก่อนนะครับ ครับ พันสัก4รอบนะครับแล้วก็สอดเข้าไปในรูจากนั้นก็ ปิด นะครับลูกบิดนะครับเพื่อปรับให้ตึงนะครับ สาย Elixir เนี่ยเป็น เนี่ยครับ เป็นครั้งแรกที่ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นสาย อะคูสติกกีตาร์นะครับ เบอร์ 10 นะครับ ที่ผมใช้ครั้งแรกนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมานี่ใช้ของ D'Addario นะครับ D'Addario นะครับ จะอยู่วางอยู่ที่ชั้นนะครับ เบอร์ 11 นะครับ แต่ว่าผมลดเสียงลดสายลงมานะครับ เบอร์หนึ่งครับ เป็นเบอร์ 10 นะครับ ปกติจะใช้เบอร์ 11 นะครับ เพราะว่า ต้องการที่จะเล่นอะคูสติกให้มี เสียงค่อนข้างที่จะ soft ลงหน่อยนะครับ ไม่ต้องกระแทกสายมากนะ ก็ สำหรับ มือใหม่นะครับ ก็ ถ้าผู้ชายนะครับ ผมแนะนำให้เลือกเป็น เบอร์ 10 นะครับ จะพอดี เบอร์ก็คือเบอร์นี้นะครับ ก็ จะไม่ตึงมือมาก แล้วก็จะไม่แข็งมากนะครับ ถ้าเบอร์ 11 ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าเบอร์ 12 นั้นก็เล่นแบบ hard เลยนะฮะ ก็ ค่อนข้างจะเล่นหนักเหมือนกันนะครับ จะเบอร์ใหญ่ก็จะให้เสียงกังวาน แต่ว่าการจับคอร์ดก็จะ ค่อนข้างที่จะปวดมือนิดนึงนะฮะ เจ็บนิดนึงนะครับ พลังนิ้วต้องเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ สำหรับผู้ชายก็จะเป็นประมาณเบอร์ 10 11 นะฮะ ถ้าผู้หญิงก็ สักเบอร์ 9 นะครับ อาจจะเล็กลงหน่อยนะครับ ก็จะจับง่ายขึ้นนะครับ สายสุดท้ายนะครับ ก็พัน 4 รอบเหมือนกันนะ ประมาณสัก 4 รอบ พันก่อนแล้วค่อยสอดเข้าไปนะครับ ครับ สายที่ 1 นะครับ พัน 4 รอบนะครับ พันรอบ ลูกบิดแล้วก็ค่อยสอดเข้ารูนะครับ แล้วก็ปรับสายให้ตึงนะครับ ตึงพอประมาณนะครับ ระหว่างปรับสายก็ ต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวกดสายนะครับ ก็ กดให้สนิทนะครับไปด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์อีกทีนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้องไปนี้นะครับนี่ การเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ การเปลี่ยนสายกีต้าร์โปร่งนะครับ สายขนาดเบอร์ 10 ครับ ความยาวที่สายโผล่เนี่ยก็ผมก็จะใช้คีมตัดนะครับ ก็ ตัด ให้ปลายโผล่ประมาณสัก 3-4 มิลนะครับ ปลายสายนะครับ ประมาณนี้ครับ 3-4 มิลครับ ก็จะดูสวยงามนะครับ จากนั้นก็ตัดทุกเส้นเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งสายแล้วก็มาเทสดูครับ ขออนุญาตตั้งสายแป๊บหนึ่ง สัมผัสได้ถึงความนุ่มของสายครับ แตกต่างจากของเก่าเยอะเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลองมาฟังเสียงดูครับ ผมจะ ใช้แบบเป็นเกาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลอง เล่นตีคอร์ดดูนะครับ โอเคครับก็ เสียงเกาก็เหมือน จะค่อนข้างที่จะ เกาง่ายนะครับ ให้เสียงที่ กังวานนะครับค่อนข้าง ก็อาจจะเป็นเพราะสายใหม่ด้วยนะครับก็เสียงค่ากังวานนะครับแล้วก็ตีคอร์ดง่ายแล้วก็ จับคอร์ดก็ง่ายนะครับ สายนุ่มมือนะครับ โดยรวมก็โอเคครับ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับ perfect มากนะครับแต่ก็ สำหรับ สายกีตาร์นะครับอะคูสติกนะครับ Elixir นะครับ Elixir นะครับสายขนาดเบอร์ 10 นะครับ สำหรับคนที่ หัดเล่นนะครับมือยังไม่ได้ด้านอะไรมากนะครับก็แนะนำเป็นเบอร์นี้เลยครับเบอร์ 10 นะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ